มึงแต่ละโอมึงช่องเอ็ดได้ล่ะ
เริ่มแล้ว
เอ๊ะ มันคือเป็นสีจืดๆนะสิโอ สวัสดีค่ะ เอ๊ะมันคือเป็นสีแบบ โอสี
มันอันนี้ซื้อ
การวางแนวหน้าจอ สวัสดีค่ะ ร้านสัญญาการยางปากทางห้องฮีอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ วันนี้จะมีล้อมือสองจะมียางใหม่ค้างปีราคาถูกนะคะ มาให้ลูกค้าดูนะคะ โอเขามึงกระดูกโอชัดปะ ชุดนี้จะเป็นยางใหม่ค้างปีนะคะ เป็นปลายปี 22 เป็นยาง Bridgestone Dueler HT 684นะคะ 2556517 นะคะ โอมันคือเป็นไอ้บ่ค่อยชัดโอชัดอยู่บ่โอมึงก็ดู ชัดไหมคะลูกค้า เป็น ยางใหม่นะคะ Bridgestone 2556517นะคะ
เสียงอยู่ตอนนี้ผมก็เสียงแต่เข้าใจว่าตอนนี้
ยางปลายปี 22 นะคะ ลดราคาเหลือเส้นละ 3,500 บาทนะคะ ปกตินะคะ ปี 23 ก็จะอยู่ที่ 4,000 กว่าบาทนะคะ นี่ประหยัดไปเยอะเลย ราคาเส้นละ 3,500 บาทนะคะ ใส่ถ่วงฟรีค่ะ ต่างจังหวัดมีบริการจัดส่งฟรีทั่วไทยค่ะ นี่ ฮันกุ๊กนะคะ ยางใหม่ค้างปีฮันกุ๊ก265 70 16นะคะฮันกุ๊ก AT2 นะคะ เหลืออีก1ชุดนะคะ เส้นละ 2,950 บาท ยางใหม่ป้ายแดง Bridgestone 255 70 16นะคะ เป็นยางปี 22 เส้นสีชัดเจนเลย ราคาชุดละ 14,900 บาทนะคะ ยางใหม่ป้ายแดง Bridgestone ขอบ 18 นะคะ 265 60 18 นะคะ เป็นยางปี 22 ชุด 19,500 บาทนะคะ ลดราคานะคะ ล้อใส่คู่หน้านะคะ 5 รูขอบ 18 สวยๆนะคะ 6,900 บาท ยางใหม่ค้างปีราคาถูกนะคะ รีโอ 21225 70 15 นะคะ เส้นละ 1,900 บาทนะคะ เดี๋ยวพาดูยางใหม่ค้างปีราคาถูกๆนะคะ แม็กซิสนะคะ นี่ AT นะคะ 700 265 70 16 นะคะ เป็นยางปี 22 นะคะ เส้นละ 2,700 บาทนะคะ นี่ ยางใหม่ป้ายแดงดันลอปก็มีนะคะ ขอบ 18 265 60 18 นะคะ นี่ปี 22 ชุด 15,000 บาทนะคะ ยางใหม่เก๋งกระบะนะคะ ที่ร้านมีให้เลือกนะคะ มีหลายชุดเลย ยางใหม่ 2 4 5 70 16 นะคะ เริ่มต้นราคา 2,400 บาทนะคะ 265 65 17 นะคะ นี่ก็มีให้เลือกหลายชุดหลายราคานะคะ เริ่มเส้นละ 3,000 บาทนะคะ 265 65 17 นะคะ ยางใหม่สายบรรทุกจะเป็น XCD นะคะ ขอบ 14 ขอบ 15 นะคะ นี่ทางร้านมีบริการลูกค้านะคะ ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ นี่ยางเปอร์เซ็นต์ก็มีให้เลือกหลายชุดเลย ยางเปอร์เซ็นต์เก๋งกระบะนะคะ ราคาเก๋งนะคะ เริ่มต้นเส้นละ 400 500 600 นะคะ ตามเกรดนะคะ นี่ นี่ถ้าเป็นยางเปอร์เซ็นต์กระบะนะคะ2656517นะคะ นี่ชุดนี้สวยมากๆเลยนะคะโยโกฮาม่านะคะ นี่ดอกหนาๆนะคะชุด 5,500 บาทนะคะชุดนี้นะคะ สวยมากๆเลย จะเป็น ยางใหม่ป้ายแดง Bridgestone 215 70 15นะคะปี23นะคะ เส้นละ 2,500 บาทค่ะ จะเป็น Bridgestone 205 70 15นะคะปี22เส้นละ 2,400 บาทค่ะ255 70 15ก็มีนะคะยางเปอร์เซ็นต์สวยๆนะคะ นี่ มีเส้นละ800 บาทนะคะ นี่ ล้อมือสองนะคะ สวยๆ จะเป็นล้อมือสองนะคะเก๋งกระบะนะคะนี่ หรือจะเป็นล้อใหม่ป้ายแดงออฟโรดสายลุย นี่ ชุดนี้เป็นลูกโม่ขอบ18นะคะ นี่สวยมากๆเลยนะคะ มาพร้อมยางมอนเตอร์265 60 18นะคะดอกหนามากๆนะคะ นี่ ราคา 15,000 บาท ชุดนี้เป็นล้อแท้เลนโซซูดนะคะ ชุดนี้สภาพสวยมาก นี่ ดอกยางหนาๆติดตุ่มนะคะ น้องๆล้อใหม่ยางใหม่เลย ชุดนี้ราคา 19,000 บาทนะคะสวยมากๆเลยนะคะ สภาพสวยไร้ริ้วรอยนี่ ชุดนี้จะเป็นขอบ17นะคะ 9,000 บาท นี่ ชุดนี้จะเป็นล้อใหม่ป้ายแดงอิซูซุนะคะมาพร้อมยางมือสองนะคะยางปี22นี่ 10,000 บาทนะคะ ยางดอกหนาๆนะคะ นี่ ชุดนี้จะเป็น5รูนะคะใส่เก่งนะคะ นี่ ใส่ออติสนะคะ เป็นล้อใหม่นะคะชุดนี้ล้อใหม่มาพร้อมยางมือสองนะคะ 13,000 บาท จะเป็น Ford Next Gen นะคะ มาพร้อมยาง Bridgestone 255 70 16 นะคะ ยางปลายปี 22 ดอกยางหนาๆเลย ชุดนี้ 14,000 บาทนะคะ นี่ จะเป็นออฟโรดสายลุยนะคะ มีให้เลือกหลายแบบหลายชุดเลย ลูกค้าสามารถแอดไลน์ ID 0993544468 นะคะ เข้ามาสอบถามรูปภาพสอบถามราคาเพิ่มเติมได้เลยนะคะ นี่ชุดนี้สวยมากๆเลยนี่ สวัสดีคนดู 1,000 ท่านนะคะ <laughs> มาเด้อลูกค้ามาเด้อ ยางใหม่ราคาถูกมาแล้วเด้อ ยางใหม่ค้างปีราคาถูกเด้อ Bridgestone นี่มีมาแล้วเด้อ มาเอาเด้อ นี่ ล้อใหม่ยางใหม่เก๋งนะคะ จะเป็นล้อเดิมนี่ ล้อพร้อมยาง 7,000 บาทนะคะ ออฟโรดสายลุย ยาง BF สวยๆ นี่ ขอบคุณลูกค้าที่แวะมาอุดหนุนทุกๆท่านนะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ ค้าขายเฮงๆ ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ